เหน็ดเหนื่อยจากการงานนานๆได้พักลืมความวุ่นวายสักหน่อย ถ้าหากว่ามีเธอคงดีไม่น้อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอิ่มละไมนะครับอย่างที่บอกกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราอยู่กันที่เกาะลอยนะครับวันนี้ครับเราข้ามมาไกลอีกนิดนึงครับอยู่ที่เกาะสีชังอำเภอสีชังนั่นเองนะครับนั่งเรือข้ามมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับประมาณสี่สิบนาทีแต่ว่าถ้าเป็นสปีดโบ๊ทเนี่ยนะครับแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะครับและพอข้ามมาแล้วเนี่ยครับจะเห็นบรรยากาศความสวยงามของเกาะอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแต่ใช่ว่านะครับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้เนี่ยไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าการได้มาดื่มกาแฟร้อนๆสักถ้วยหนึ่งนะครับ นัดไว้แล้วล่ะครับแขกรับเชิญของเราอยู่ตรงนู้นแล้วครับไปครับ โอ้โห
อ้าวพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของชายครับแท็กภรัณยูครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห นั่งชิลมากเลยนะเนี่ย
ใช่ก่อนที่พี่จะมาเนี่ยผมได้ไปดูนิทรรศการของที่นี่ครับพี่
ครับ
รู้ว่าที่นี่มีที่ไหนเที่ยวบ้าง
อ๋อเหรอ
มีที่ไหนชิลบ้างมีที่ไหนกินบ้างเรียบร้อยครับพี่
ทำกันบ้านมาแล้วว่างั้น พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมเลยแต่ว่าผมไม่ไม่รู้แบบประวัติที่นี่เป็นมายังไงผมเลยจะมาถามพี่ชาย
อ๋ออยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้นี่ยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าตรงนี้มันคืออะไรคือจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์จุฑาทุตราชฐาน
อืม ครับ ครับ อื
นี่และที่สำคัญเลยจริงๆก็คือตรงที่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพระราชวังฤดูร้อนในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยทีเดียว
ม ครับผม
และเป็น พระราชวังบนเกาะแห่งแรกและแห่งเดียวด้วย
อืม
ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับผมก็ผมก็เห็นแบบที่นี่ก็ขายพวกข้าวขายก็มันก็ปกติดิพี่มัน
มันก็คือมันปรับเปลี่ยนมาตามสภาพตามเวลาใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นอีกนะตรงนี้เนี่ยเขาใช้เป็นที่พัก
อืมอืมอืม อืม ครับ เป็น hotel
Hotel
อืม
เขาเรียกเป็นบังกะโลสมัยก่อนยังไม่คงไม่ถึงขนาดว่าเป็นโรงแรมห้าดาวหรืออะไรยังไม่มีจะเป็นบังกะโลเพราะว่าชาวต่างชาตินี่เวลาเขามาค้าขายเขาก็จะมาตามใช่
อืม อ่าอ่าอ่า เรือสำเภาเรือคนจงคนจีนนะพี่นะ
มาตามทะเลอย่างนี้เนี่ยแหละครับพอมาถึงปั๊บเขาก็จะมาพักกันอยู่แถวนี้แล้วนี่เลยตรงนี้นี่แหละที่จุดที่เขารับรองกันเจ๋งไหมล่ะ
อืม ครับ อืม อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูด้วยตาของตัวเองดีกว่า
จริงครับ
เดี๋ยวเราพูดได้ไม่ถูกขี้โม้หรือเปล่าโรงแรม้ผมไม่ใช่มั้ง
โอ ย โอ้ยไม่ได้หรอกมันมีอะไรเยอะกว่านี้เอ้ยบอกดูเอง
โอ้จะบ้าเหรอไม่ใช่หรอก
พอไหม่ล่ะนั่งมานานแล้วมั้งเนี่ยกินกาแฟพอยัง
พร้อมแล้วครับไปกันครับ โอ้ยกินเดี๋ยวกิ กินแล้วหลับเลยนะพี่
ทำไมล่ะ
กาแฟนี่กินแล้วหลับเลยดูนะพี่
ไปดีกว่าไปครับคุณผู้ชม